สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ Poona U S A Channel ค่ะ วันนี้ปูนาจะพาทุกคนมาที่นี่นะคะ นี่ ร้านพี่คนไทยซึ่งเป็นร้านขายเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องมือการก่อสร้างนะคะ ปูนาจะมาอ่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วปูนามาเก็บผัก มาเจอพี่คือไปเจอพี่เขาอยู่ที่วัด แล้วพี่เขาบอกว่าอ่าเขาอยู่ที่ร้านก็ประมาณวัน วันอังคารพุธพฤหัส วันศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์เขาจะไปขายที่ตลาดนัด แล้วก็วันจันทร์เขาหยุดปูนาก็เลยมาแวะมาหาเขาเมื่อวันอังคารที่แล้วเมื่อเจ็ดวันที่แล้วนะคะ แล้วพี่เขาก็ให้ผักให้โอ้ยให้อะไรมาเยอะเลย วันนี้ปูนาก็เลยจะเอากับข้าวมาให้ เอาจากกับข้าวมาให้พี่เขาทำอาหารมาให้ดูแกแกมายืนรอแล้วค่ะทุกคน ดูดูแกมายืนรอแล้วนนสวัสดีค่ะ คุณโนนมายืนรอแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs> ฮะ
กำลังสิเมียบ้านหมู่สิมาจากเท็กซัส
มูสิมา
รู้จักกันมาห้าสิบปีแล้วเพิ่นสิมาหา
ตี้โอ้ย
ทางใด ยังสบายดีอยู่บ่
สำบายก็ <laughs> ดีนะหนูมาทัน
พี่กำลังสิจับกระตาออก
ตี้
ว่าเพิ่นสิมาบ้านกับมาหาหมู่มาพ้อหาหมู่
พี่คือหูว่าหนูมา
พี่เห็นพี่นึกว่ารถอันอันคนสิที่มาหาพี่ ก็เลยออกมาเบิ่งคือบ่เห็นลงจักเทื่อว่าซั่น
นี่นี่ตัวจริงเสียงจริงนะคะ นี่พี่สวัสดี้นะคะสวัสดีจ้า
โอ ยหวัดดีจ้าหวัดดีเด้อ YouTube เอ้ยนี่นี่
นี่จ้ายูทูบเบอร์
บ่เป็นยูทูบเบอร์
จ้า นี่มา
ได้เงินหรือบ่เป็นยูทูบเบอร์
บ่ บ่บ่เฮ็ดพอสมหัว
เอาอีหยังมาให้กระดากกระดอที่ผู้ใดสิกินหมด
เอากับหมูผ้ากับพอดีตัวนั้น
ปาดสิโทมาเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงหมูเนาะนี่เนาะ
อืม เออเดี๋ยวที่
มาเขามาหา
ข้างในร้านเนาะ
แดดเอ้ยลงที่แดดออน่ะพูดโอ้
I bought the food for you guys. โอ้ยดีนะหนูมาทัน
เออยังว่ามาทางกำลังจับกระตา
ตี
เฮ็ดอีหยังมาให้
อัน
โอ้ยมาหลายใครสิกินหมดบ่ล่ะ
เอากับหมูมา
โอ้ยอยู่ก็หาเห็ดให้เอื้อยไปทั่วเนาะเนาะมันมีอีหยังแหน่
อันนี้อันก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้ข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นก็เส้นต้มเอาเองเด้อ
เออบ่เป็นหยังบ้านพี่ก็มีเนาะอัน หาแนวมาถ่ายในแดด Go find the box to put.
How are you doing?
Uh, pretty good.
Hi, hi. I'm sorry. <laughs>
โอ้พี่พี่เป็น หยัง
I almost late, huh?
นี่ร้านแล้วพี่น้องเบิ่งร้านแล้วเนี่ย What's she doing? She want something? Oh. Traffic light, I turn because my car is too big. I cannot turn. <laughs> I have to go back to the neighborhood and come back. Oh.
อันนี้ให้พี่หมดเลยบ่อัน
ให้เบิดตัว
โอ้ย
ก็เฮ็ดมาฝาก
มาหลายกระดักกระดอสิกินจังไดหมด
I make fried rice for you too. Fried rice for you.
โอ้ย คือคือ
ผัก
บ่
ผักน่ะบ่มีให้อยู่บ้านพี่ผักหลาย
โอ้ยบ่ยากค่ะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ พี่พี่ต้องเบิ่งช่อง YouTube หนูด้วย พี่จะได้เห็นพี่อยู่ในช่อง YouTube เอาเอาเปิดแล้วนั่น <laughs>
เฮ็ดจังไดเนาะนี่เนาะ
อันนั้นคือน้ำมัน ผักก็บ่มีหลายดอกบ้านหนูบ่มีผักคือบ้านพี่
เออพี่มีมีครับพี่มี
อันข้าวปุ้นน่ะคันบ่แซ่บก็เติมเอาเด้อพี่
เออบ่ยากโอ้ยมาให้หลายแต่น้องเลยให้พี่ให้พี่คืนเงินให้แน่ได้บ่มันหลายโพดให้นี่
บาง บางพี่นั่นเก็บผักให้หนูแน่มื้อนั้น
โอ้ยอันนั้นมันบ่ได้เสียเงินเสียทองนี่เลย
บ่เกี่ยวกัน อันนี้คือน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเด้อจะมาคืนเงินคืนเงินอีหยัง
จ้า โอ้ยมันหลายโพดพี่ก็เกรงใจน้องเลย
โอ้ย จะมาเกรงใจอีหยังเป็นเรื่องปกติให้หาอันแบ่งกันกิน
โอ้ยเฮ็ดจังซี่เนาะพี่เราฮักเด้อล่ะ
โอ
บ่ได้ว่าเห็นแก่กินเด้อใจกว้างโอเคใจกว้างรู้จักคิดฮอดว่าเออเฮ็ดอันนี้ไปส่งเราแน่
้ ก็คือกันตัวเห็นบ่ล่ะเออ
อย่างงั้นอย่างนี้ก็ฮักกันคือพี่คือน้อง
ก็แม่นตัว
อือฮะอัน
อันมาเบิ่งช่อง YouTube หนูเดี๋ยวหนูจะเอาให้ทุกคนตอนนี้นะ พี่ขานก็จะเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องว่าเราไปเจอคุณลุงลาลี่
เรื่องเรื่อง
แลลี่ไว้
อ่าฮะ
คุณลุงแลลี่ได้ยังไงเอาพี่ไปเจอได้ยังไงคะ
โอเคบัดนี้เขาก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
บาเขา โอเค
พี่พี่เป็นคนโคราชแม่นบ่
พี่เป็นคนโคราชแต่บ้านนั้นอยู่บัวใหญ่
บ้านอยู่บัวใหญ่ แล้วที่นี่พี่ชายพี่น่ะไปอยู่นครพนม
ไปอยู่นครพนมนำกันสี่คน
สี่คน
ถีบสามล้อ
โอ
สมั้ยนั้นช่วงนั้นโอเค
ช่วงไอ้ทหาร จี ไอเข้า
เข้าใหม่ๆ
ไอ้สงครามเวียดนามแม่นบ่
เออเออนั่นแหละบัดนี้
จักปีที่แล้วเนี่ย
โอ้ยมันก็หามันก็พี่ก็ได้ก็พ่อใหญ่นี่กันห้าสิบเอ่อห้าสิบสี่ปี
โอ้เราแต่งงานมาห้าสิบสี่ปี
ผัวเดียวเมียเดียวบัดนี้โอเคจุดสตอรี่บัดนี้บาร์เขาก็เปิดอยู่นี่บ้านคู่ก็อยู่ติดกันกับบาร์นี่
อ่าฮะ
ลูกเขาสองคนเขาจ้างพี่นั่น ไปเลี้ยงลูกให้เขาเดือนละร้อยห้าสิบ
เอา
พ่อใหญ่นี่ไปเที่ยวบาร์แม่นบ่ แนวเด็กน้อยเนาะมันกำลังดื้อสามขวบสี่ขวบมันก็วิ่งอยู่หลังบ้านเขานั่นน่ะ
ลูกไอ้ไอ้ฝรั่งบ่ลูกครึ่งฝรั่งบ่
โน่ลูกลูกคู่
โอ้ลูกคู่โอเค
พี่เป็นลูกจ้างเขาซักเสื้อผ้าเอาน้อง
จ้าจ้าจ้า จ้าโอเค
บัดนี้เพิ่นก็ไปเห็น โอเคอันนี้เว้าบ่อายเลยเด้อนี่ไปเห็นเพิ่นก็มักเด็กน้อยเนาะเนี่ยผู้นี้พี่ก็ พี่ก็คนงามโอเคพี่บ่ได้ขี้เหร่ตอนพี่อายุสิบเจ็ดปี
ตอนนี้ก็ยังงามอยู่
ผมพี่ยาวจังสีน้อยโอ้ยรูปร่างพี่เซ็กซี่
อ่าฮะ โอ้ยสิ
ทีนี้เพิ่นก็เลยเห็นพี่พี่ก็เว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นเว้าบ่รู้เรื่อง คนที่เขา ผัวแฟนเพิ่นมากับเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เลยเว้าเป็นล่าม
อืม
โอเคเว้าเป็นล่ามให้ว่าผู้นี้มักพี่
โอ้
ว่าสั้นอันบัดนี้พี่ก็บ่เอาเด้ พี่บ่อยากได้เพราะพี่บ่เคย
นี่เบิ่งเด้อพี่น้องหล่อไหมคะ
นั่นแหละบัดนี้ ก็เลย
หล่อไหมคะ <chuckles> หล่อนะ
พอไปไปแม่นยุยง หล่อแลดอกบัดนี้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นมักพี่เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้พี่
อ่าฮะ
คนที่ติดต่อนั่นว่าเขาบ่ได้เป็นกะหรี่เด้เขาเป็นเด็กคนบริสุทธิ์ว่าซั่น
อ่า
พ่อใหญ่นี่ก็เลยบอกว่าข้อยเข้าใจอยู่เขาเป็นนั่นคนบริสุทธิ์แต่ว่าข้อยอยากได้เขาอะ
อ๋อ
อันนี้เว้าเรื่องจริงเด้ออีหล่าเด้อพี่บ่ตอแหลปิดก่อนเลยแหละ
อ่าฮะ
บัดนี้ เขาก็เว้าว่าพ่อใหญ่นี่ สิแต่งพี่เป็นผัวเป็นเมียสมัยก่อนเนาะพี่ก็ว่า พี่อยากได้เงินไปถ่ายนากับลุงหกพัน อยากได้ย่านเขาหยุดไปโอเค
อ่าฮะ
พี่ก็เลยตัดสินใจไปนอนกับเรา
อ่าฮะ
นอนแค่เดียวแล้วก็ติดเลยเป็นผัวเป็นเมียกันเลยแต่เราเอาเงินให้พี่ได้หกพัน
โอ้ก็เลยได้เงินไปไถนา
ก็ได้เงินไปถ่ายนาอันนี้เรื่องจริงโอเค
ว้าว
ได้เงินหกพันกำใส่มือ อันคนเป็นล่ามนั่นก็บอกว่าเขาจะเอาเงินหกพันบาทเจ้ากล้าซื้อตั๋วเขาบอก ก็เลยเพิ่นว่ากล้าแนวเราก็เป็นทหาร สามขีดเนาะเราก็บ่มีลูกมีเมียแม่นบ่
อ่าฮะ
บัดนี้ผู้ที่เป็นล่ามนั่นก็เลยว่าว่า ถ้าที่ไปเอาเขาหกพันนั่นเจ้าต้องเสียค่าโรงแรมนั่นเด้เพิ่นก็รับผิดชอบทุกอย่าง โอเคอันนี้พี่บ่ตอแหลเลยบัดนี้เพราะนั่นแล้วพี่จึงเจ็บใจลูกหลานพี่ไง อีหล่ะพี่บ่เคยเห็นพี่บ่เคยถูกผู้ชาย ย่านเรา ย่านหลายแท้ๆ
แฮงเป็นฝรั่งตัวใหญ่ๆเนาะ
เออแต่ก่อนรูปร่างเรางามเด้เรางาม
โอ้ยแล้วหล่อได้นี่เราก็ยังหล่อเนี่ย
ก็ได้ก็เลยได้รับนอนนำกัน
อืม
พอเพิ่นนอนแล้วเพิ่นก็เลยเอาเงินหกพันน่ะเอาให้ข่อยเงินหกพันน่ะ
อ่าฮะ
ข่อยก็เลยกำเงินหกพันน่ะ มาให้พ่ออีทองม้วนตอนนั้นพ่ออีทองม้วนก็อยู่ไถนาเด้อว่าซั่น
อืม
พี่ชายก็เลยถามมึงไปมึงไปเอาเงินมาจากไหนว่าซั่น พี่ก็เลยบอกไปนอนกับฝรั่งมา เป็นเงินหกพันบาทอยากได้นาคืนย่านลุงกับป้าเอานาไป
อืม อืม
พ่อผู้นี้ก็เลยเอาเงินน่ะไปถ่ายกับลุงกับป้า
อืม
อันเงินอันหน้าน่ะนะ
อือฮึ
บัดนี้พอถ่ายกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องทั้งเจ็ดคนก็เลยว่า มันหาเงินมาได้ก็เป็นนาของมันนั่นแหละว่าซั่น
อ๋อ นา หกสิบห้า ไร่
หกสิบห้าคนบ่เคยถูกผู้ชายเนาะว่าก็ได้เนาะ
อือฮึ อือฮึ
เพิ่นก็เลยกลับมารับผิดชอบ
โอ
โอเคเพิ่นก็เลยพา
้ ลูกผู้ชายตัวจริง
เออเพิ่นก็เลยมามาแล้ว เพิ่นก็ไปเว้ากับคนที่เป็นล่ามแหละ ว่าเพิ่นอยากมาหาอ้ายพี่
อะฮะ
ให้เขาก็บอกพี่ว่ามึงพาอันฝรั่งอะไปหาอ้ายกูว่าซั่นอ้ายพี่ก็พูดภาษาอังกฤษได้เด้
อะฮะ
พอเขาเขาถีบสามล้อกันแม่นบ่
ถีบสามล้อสมัยก่อน อา
เพิ่นก็เลยมายกมือไหว้เพิ่นก็มานั่งลงเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นขอโทษเพิ่นทำบ่ถูกต้องเพิ่นว่านั่นนะแต่ว่าเพิ่นสิรับผิดชอบ
อะฮะ
ว่าซั่นอันอ้ายพี่ก็เลยถามพี่ว่ามึงจะเอากับเขาอยู่บ่ล่ะขานว่าซั่นเขามารับผิดชอบแล้ว เพราะว่าเขาก็ว่าเขาทำผิด
อะฮะ
ผู้นี้ก็แค่อายุยี่สิบหกเด้พี่ก็แค่อายุสิบเจ็ด
โอ๊ย กำลังเอาะ ๆ
เออวันนี้พี่ก็เลยบอกว่าเขาจะทำไงล่ะผัวพี่ก็เลยว่าถ้าเอาแล้วนี่บ่ให้อยู่กับอ้ายกับน้องบ่ให้ไปเป็นลูกจ้างเขา
อือฮึ
เพิ่นสิพาไปเช่าบังกะโลอยู่นำกัน เป็นผัวเป็นเมียกัน แล้วเพิ่นก็สิวิ่งเลี้ยงวิ่งราวจดใบทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย
อือฮึ
บัดนี้อ้ายพี่ก็เลยว่าโอ้ยอย่างนั้นก็เอาโลดอีหล่าว่าซั่นถ้าแม่นมันเฮ็ดจั่งซี้พวกพี่น้องก็จะได้พึ่งพาอาศัยกันว่าซั่น
อะฮะ
มึงเป็นตัวต้นตัวตีก็อย่าจ้างมันเถอะว่าซั่นแต่คนก็ไปหาเงินเขาก็บ่ได้หลายปานนี้ดอกว่าซั่นแต่ผู้นี้ผัดเราผัดบ่กินบุหรี่บ่สูบเด้
อะฮะ
ไปทำงานก็กลับบ้านกลับบ้านพออยู่กันมาได้สามเดือนพี่ก็มาท้องลูกคนใหญ่พี่
มีลูกจักคนนี่
สองคน
ผู้ชายบ่
ผู้ชายทั้งคู่
โอ้
ก็เลยอยู่นำกันมาตอนสมัยก่อนเนาะว่าพี่
ลูกคลอดเมืองไทยบ่จ้ะ
คลอดอยู่นครพนมหมดทั้งสองคน
ติ
พอพี่มาอยู่นำกันพี่ท้องเจ็ดเดือนเพิ่นได้มาเมืองนอก ปีหนึ่งโอเค ปีหนึ่งพี่ก็เลี้ยงลูกพี่เพิ่นก็ส่งเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนเนาะก็ว่าผัวเมียกันนั่นแหละ
อะฮะ
อยู่กับ
อะ ฮะ ๆ
เพิ่นก็เช่าบ้านให้พี่ก็อยู่ พอ
โอ้ เพิ่นมาอยู่นี่ปีหนึ่ง เพิ่นก็เลยกลับไป
เออเพิ่น เพิ่นกลับไป พี่ก็บ่ได้มีผู้ใหม่เด้ พี่ก็ท่าเราอยู่
อะฮะ
ในเมื่อเราว่าเราสิเมือแม่นบ่
อะฮะ
เราก็ส่งเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนแม่นบ่
อือฮึ
กับเราก็บ่ได้ให้หลายเนาะอันเราก็เสียค่าบ้านให้ค่านมลูกค่าหยังแล้วก็เขียนจดหมายมาอยู่เรื่อยๆว่าเพิ่นสิลงมา
ก็ยศสามขีดเนาะ ก็เงินบ่ค่อยหลาย
ภาษาสามขีดแต่พ่อแม่เพิ่นอยู่เมืองนอกเขาก็รับผิดเขาก็รู้
อือฮึ อะฮะ
ว่าเพิ่นมีลูกมีหลานอยู่นู่นเพิ่นไปแล้ว ลูกคนใหญ่พี่น่ะเจ็ดเดือน ไปเปบกันได้สองสามอาทิตย์ ไอ้คนน้อยก็ซอดพ่อบ่มา <laughs> หัวปีท้ายปี
หัวปีท้ายปีอุ้ยปันหิวเป็นดือปีเป็นปีไปเจอกัน
เออ
แม่นำได้อีกคนหัวปีท้ายปีเออ
เออ พอนั่นแล้วได้ผู้น้อยเนาะ แต่ลูกพี่ใหญ่เด้ พี่นักแค่ร้อยหาพาวไอ้สุนทรออกมาสิบพาว
โอ้ชื่อสุนทรติ
เออคนใหญ่คือสุนทรไอ้แคทชวานนั่น
โอ้ชื่อพระชื่อไทยหมดเลย
เก้าพัน เก้า เก้าพาว
สุนทรชัชวาลบ่มีชื่อฝรั่งติ
เพิ่นเพิ่นออกมานั่นบ่บ่มีชื่อฝรั่ง
โอ้
เพิ่นก็ไปอยู่เมืองไทยเฮาตั้งห้าปีเด้
ติ
เพิ่นไปอยู่เมืองไทยห้าปีอันบัดนี้พอนั่นแล้ว เพิ่นก็ไปทำมันพาสปอร์ตวีซ่าอีหยังนั่นให้เรียบร้อยพา พาลูกมามีแต่กระเป๋า บ่มีหยังเลย
อืม
เพิ่นกับเนี่ยเพิ่นเป็นทหารสามขีดเนาะล่ะเนาะ
จ้ากันจะยศอันทหารเกณฑ์เนาะ
เพิ่นก็ แต่ผู้ใดว่าสิมาตามรอยพี่ทำคือพี่เด้อล่ะเด้อ พี่มาปั๊บ พี่บ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆเด้ เพิ่นพาไปเช่าอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์สมัยนั้นนะเขาให้เก็บถังขยะเขาให้เก็บขยะไอ้ไอ้ถังขยะที่เขาทิ้งนะเขาจ้างพี่นั่น ร้อยยี่สิบห้าเหรียญต่อเดือน
ป้าเยอะนั่นน่ะเมื่อห้าสิบกว่าปีอ่ะ
สมัยก่อน เจ้าฮู้บอกว่าพี่เฮ็ดจังไดลูกพี่ไอ้คนใหญ่พี่นั่นก็สามก็สี่ขวบบักคนน้อยก็ สามขวบ
สามขวบกว่า
พ่อใหญ่เราไปซื้ออันอีหยังอันเขาเรียก ไอ้แง้วลากนะเวลกันนั่นน่ะ
ๆอืม
ไอ้ลูกมันนั่งแล้วก็ไอ้ก็เอาอัน ไม้กวาด กับดัก กับโพลูกไปตามกาบิแคนเขาก็ไปกวด สิ้นเดือนมาเขาก็ให้ร้อยยี่สิบห้าเหรียญ
โอ้
ความมานะของพี่ขาน เอาเงินมาให้ผัว อันนั้นร้อยหนึ่งยี่สิบห้าเหรียญพี่ขาเก็บเอาไว้ พี่ยังจำได้ เงินร้อยเงินยี่สิบห้าเหรียญพี่สมัยก่อนมันเป็นโทรศัพท์ อันเป็นปึ้มใหญ่ๆนั่นน่ะ พี่ได้ยี่สิบห้าเหรียญพี่ก็มาสอดเอาไว้ในโทรศัพท์ไอ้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 ที่หนังสือโทรศัพท์นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
พี่ก็สอดเอาไว้สอดเอาไว้สอดเอาไว้ พอนั่นมาพี่ได้เงินหลายๆเนาะ พี่ได้ห้าร้อยพี่ก็พี่ก็ว่ากับผัวพี่พี่อยากเปิดบัญชี
อ่าฮะ
เป็นชื่อของพี่
จ้า
แต่เกิดอัน เสสนมาพี่ก็จะได้มีเงินมีทอง อันเราก็โอเคเด้เราเป็นคนว่าง่าย
อือฮึ
พี่กับ ทำอันนั่นแหละปูนาที่ที่ที่แรกเริ่มที่พี่ได้เงินเป็นล้านมานี่
ว้าว
โอเคพอนั่นมาแล้ว พี่ก็ไปหัดขับรถแหแต่พี่ขานอ่านบ่ออกเขียนบ่ได้เด้อล่ะเด้อกอไก่โอนกฮูกก็บ่ได้บ่ได้ไปโรงเรียนเลยอยู่เมืองไทย
อะฮะ
อยู่เมืองนอกก็บ่ได้ เอ บี ซี เด้อจะบอกให้ แต่สมองนี่รุบรุบรุบโอเค บัดนี้ก็เลยไปหัดขับรถได้แล้วเรียบร้อยแล้วก็เลยบอกเพิ่นว่าข้อยอยากไปอยากไปเฮ็ดงานร้านอาหาร
อืม
เพิ่นก็เลยพาไปไปไปร้านอาหารเนาะนั่นเลยก็ว่าภาษาเขาให้ล้างถ้วย ใส่ machine ใหญ่ๆนะ
ร้านอาหารฝรั่งบ่จ้ะ
ร้านอาหารฝรั่งนี่แหละเขาให้ล้างถ้วย
ผู้ใดเบิ่งลูกให้
ลูกพี่คุณคุณ
ติ โอ้
ตอนนั้นลูกพี่ห้าขวบก็หกขวบ ตื่นเช้ามาไปโรงเรียน ตอนแลงมาพี่เอาเป็นแจนั่นใส่ข้อให้คนละดอก ผู้ใดมาก่อนบ่ให้เฮ็ดบ่ให้เฮ็ดกับข้าวกับหยังเพิ่นเลิกงานมาห้าโมงเพิ่นก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแจกลูกกิน
ว้าว โอ้
พี่ออกจากงานร้านอาหารนั่นสามโมง พี่เข้า nursing home พี่ทำงานสอง job ได้ละโอเค พี่เป็นคนสู้ตาย
ขยันคักเนาะ
พี่ไปทำงานอยู่อ่า nursing home เลี้ยงผู้เฒ่านั่นนะ
อะฮะ
จากบ่ายสามไปถึงสิบเอ็ดโมง
ป๊าด บ่เมื่อยบ่
ก็เมื่อยอยู่ แต่เฮาบ่มีหยังเด้ บ้านช่องเฮาก็บ่มีอยู่เช่าบ้านเขาอยู่อะ
อืม
ถ้าผัวก็แค่สามขีดเฮาต้องดิ้นรนเฮาต้องเก่ง
เราต้องดิ้นรน ใช่
แต่ความขยันของ
จักแม่นเลาได้เมียดีเนาะ พ่อใหญ่เนาะ
ความขยันของเพิ่นนั่น พี่บ่แท้ พี่สู้
อือฮึ
บัดนี้พี่ก็ไปทำอยู่นั่น พอได้มีปีมีมามือสมัยก่อนสี่สิบห้าพันเนาะบ้าน up north มันถูก ก็เลยได้เก็บเงินเอาไว้ พี่ได้เก็บเงินเอาไว้ก็เลยไปซื้อบ้าน
ไปอยู่รัฐใดแต่ก่อน
โอคลาโฮมาซิตี้
โอ้ โอเค
โอเคเมืองหนาวหนาว tornado กับพ้องนั่นบัดนี้อยู่นั่นโอคลาโฮมาซิตี้นั่นห้าปี พอดีพ่อใหญ่นี่ก็เลยมา retire มา retire ทหารนั่นนะ
อะฮะ
อายุเอ่อแปดสิบ nineteen nineteen eighty
ไนน์ทีนเอทตี้ หนูยังไม่รู้งู ปลา ๆ อยู่เลย อ้าว
โอเค ก็เลยพากันย้ายมาอยู่ฟลอริดา
คิดจั่งใดคือได้ลงมาอยู่ฟลอริดา
เพราะว่าพี่บ่มักหนาว
อ๋อ
ก่อนเพิ่นสิออกทหารนั่นเพิ่นพาพี่มารอบสิบห้า state โอเค พาไปประเทศ vacation เดือนหนึ่งบัดนี้พี่มาฟลอริดา พี่มาเห็นต้นบักม่วง ต้นพร้าวต้นอ้อย พี่บอกผัวพี่ว่า I'm gonna stay here I want here ก็เลยพากันเมียบ้านไปก็
That uh, before you retire, you took her around the country, many states, and uh, she said you end up in Florida, and she saw mango tree and she saw Linji Longan, and she said, "I want to stay here." That's right.
Yeah. Now, about uh, six months before I got out, took a leave and come down all the way from Oklahoma all the way down through Texas,
Uh-huh.
come all the way around the coast,
Uh-huh.
and then come down the east side of Florida and then up the west side and back up through Alabama and Tennessee back to Oklahoma. And she said she wanted to live in Florida.
Wow.
นั่นแหละถึงได้มาจบอยู่ฟลอริดา
ในที่สุด
โอเค
finally
บัดที่
finally
ทีนี้ย้อนกลับมา
เนี่ย ร้านนี้พี่เขาจะขายแล้วนะ ในราคาล้านห้านะคะหนึ่งล้านห้าดอลลาร์นะคะ แกก็จะขายแล้วนะ เพราะว่าแกบอกอายุ แกอายุมากแล้ว แกก็ไม่ไหวแล้ว แกก็เลยจะขาย แต่มีคนมา offer แล้วใช่ไหม
เออมีคน offer แล้ว one and a half year
นี่ทุกคน แกไปที่วัดนะ ใช่ไหมพี่ที่
เออ พี่ไปขอหลวงพ่อประธานเล่าให้หลวงพ่อประธานฟัง
ไปขอหลวงพ่อประธานที่วัดนะคะ ทุกคนที่วัด
ไอ้แดงกับหู้ไอ้แดงที่บวชที่นั่นน่ะ
ที่วัดมงคลรัตนารามศักดิ์สิทธิ์มาก พี่เขาไปวัดเมื่อวันเข้าพรรษานะเขาไปขอไปเล่านิทานให้ท่านประธานฟัง
พี่นับถือโลด
พระ
เออพี่เล่าให้ฟังจ้อยๆเลยเด็ก
พระประธานฟัง เนี่ย
พี่ไปแล้วพี่ก็ไปกราบสามครั้งพี่ก็บอกโอ้หลวงหลวงพ่อเอ้ยหลวงปู่เอ้ยลูกหลานนั่งฐานอินเกอร์ซอที่มาเล่าให้ฟังเด้อนิทานอันนี้หลวงปู่ช่วยลูกช่วยหลานเด้ออันนี้ พี่ก็เล่าเป็นดอกเป็นดอก
อืม
พี่ก็บอกหลวงพ่อประธานบอกว่าตอนนี้นี่ลูกหลานก็มีเงินอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ยังบ้านได้ขายร้านนี่ก็ยังมีเงินเก็บในที่เก็บมาใส่น้ำกันนี่
อือฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่า
บัดนี้ก็เลยพอเฒ่าก็เฒ่าแล้ว ลูกก็เฒ่าแล้วก็อยากกินมาเล่านิทานให้ฟังอย่างนี้อย่างนี้แต่ก็วัดก็ว่านั่นลูกก็ช่วยมาแต่กฐินนั่นลูกก็ให้ปีละร้อย
อืม
แต่ตั้งวัดมาเนี่ยปีละร้อยแล้วทำมันข้าวป่ามาให้พร้อม
อือฮึ
พี่ก็บอกนะลูกก็ช่วยวัดช่วยว่าเอาหลวงหลวงปู่ก็ช่วยลูกช่วยหลานตัวตัวนี่ตอนนี้นี่ พี่ก็บอกโป้งโป้งไปแล้ว พี่ก็ว่าดังๆแล้วว่าอยากให้ซีดีเขาเอาไป เกิดลมหายตายจากไปก็อยากมีเงินมีทองไว้ลูกให้หลานกินพี่ก็บอก
โอ้
ใครก็ได้ยินไอ้แดงไอ้แดงที่บวชที่นั่นโอ้พี่ขาน พี่ขานใจใหญ่นะพี่ขานกล้าพูดกล้าทำเมื่อในเฮาบริสุทธิ์ใจ
กลับมา กลับมาที่ กลับมาอาทิตย์ที่แล้ว มีคนมา offer เลย
ฮะ
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเห็นไหมศักดิ์สิทธิ์
เขาเพิ่งเอาหนังสือเขามาถามซื้อเขาเอาหนังสือมาส่งมาเช้านี่
ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ใครจะเชียร์ก็เชียร์เด้อ
เอาหนูเชื่อหนูเชื่อเพราะว่าพี่ต้อยเราหนูฟังว่ามีคนมีคนหนึ่งอะไปขอ จะไปเมืองไทยขอแค่หมื่นเดียว แต่ได้มาไม่รู้กี่หมื่นบอกกลับไปอยู่เมืองไทยอือศักดิ์สิทธิ์มาก
แต่พี่บอกกลับไปเมืองไทยดอกเพราะพี่บ่มีพี่มีน้องแล้ว
โอเค And now I can see your house where you live.
Yeah.
หาเบื้องต้นอันบักกูดแล้วเนี่ย ลูกเต็มป้าดตรงพูนะปื้อต้นบักกูด แต่ว่าที่ตรงนี้เราจะขายได้พี่น้อง <laughs> เราจะขายแล้ว เราจะขายหมดเราไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปบ้านนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อ่าจบแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแกค่ะ